สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำกันนะคะ วรรณยุกต์ สิ่งสำคัญ ผันอักษร ตัวชี้วัด สะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัด หนึ่ง บอกเสียงวรรณยุกต์ของคำต่างๆ สอง ผันคำอักษรต่ำ สาม กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม ก่อนที่เราจะไปดูหลักการผันอักษรต่ำ เราไปทบทวนไตรยางศ์กันก่อนนะคะ อักษรต่ำ หมายถึง พยัญชนะที่มีพื้นเสียง เป็นเสียงสามัญ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว และแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ อักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยว เรามารู้จักอักษรต่ำคู่กันก่อนนะคะ อักษรต่ำคู่คือ อักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอละฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ เรามาดูวิธีการจำพยัญชนะอักษรต่ำคู่กันนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ แทนพยัญชนะพอพาน พอสำเภา ค้า แทนพยัญชนะคอควาย คอคน คอละฆัง ฟัน แทนพยัญชนะฟอฟัน ทอง แทนพยัญชนะทอทหาร ทอมณโฑ ทอธง ทอผู้เฒ่า ซื้อ แทนพยัญชนะซอโซ่ ช้าง แทนพยัญชนะชอช้าง ชอเชอ ฮ่อ แทนพยัญชนะฮอนกฮูกค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักอักษรต่ำคู่แล้ว ทีนี้เรามารู้จักอักษรต่ำเดี่ยวกันบ้างนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวคือ อักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีสิบตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬาค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจำพยัญชนะอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู แทนพยัญชนะงองู ใหญ่ แทนพยัญชนะยอหญิง นอน แทนพยัญชนะนอหนู อยู่ แทนพยัญชนะยอยักษ์ ณ แทนพยัญชนะนอเณร ริม แทนพยัญชนะรอเรือ วัด แทนพยัญชนะวอแหวน โม แทนพยัญชนะมอม้า ลี แทนพยัญชนะลอจุฬา โลก แทนพยัญชนะลอลิงค่ะ ต่อไปเรามาดูหลักการผันอักษรต่ำกันค่ะ อักษรต่ำ คำเป็น ใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือ รูปเอก รูปโท พื้นเสียงสามัญ ผันได้สามเสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี คำตาย คำตายสระเสียงสั้น ใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือ รูปเอก รูปจัตวา พื้นเสียงตรี ผันได้สามเสียงคือ เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ คำตายสระเสียงยาว ใช้วรรณยุกต์ได้สองรูปคือ รูปโท รูปจัตวา พื้นเสียงโท ผันได้สามเสียงคือ เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ คำเป็น ผันได้สามเสียง เสียงสามัญ เสียงโท เสียงตรี ซึ่งเสียงโทจะอยู่ในรูปเอก เสียงตรีจะอยู่ในรูปโทค่ะ เช่นคำว่า รอย ผันได้ดังนี้ค่ะ รอย ร่อย ร้อย คำว่าเช้า ผันได้ดังนี้ค่ะ เชา เช่า เช้า คำว่ารอย พื้นเสียงจะเป็นเสียงสามัญ คำว่าเช้า พื้นเสียงก็เป็นเสียงสามัญค่ะ คำตาย ผันได้สามเสียง เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เช่นคำว่า คะ ผันได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะ คะ ขา
คำว่าคาก ผันได้ดังนี้ค่ะ
คาก ค้าก ขาก
คำว่าคะ เป็นคำตายสระเสียงสั้น พื้นเสียงจะเป็นเสียงตรี ส่วนคำว่าคาก เป็นคำตายสระเสียงยาว พื้นเสียงจะเป็นเสียงโทค่ะ คำในวงเล็บเป็นคำที่ไม่มีใช้ในภาษาเขียน บางคำใช้เป็นภาษาพูดค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักวิธีการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำแล้ว เรามาฝึกผันอักษรต่ำกันนะคะ คำว่านั่ง ผันได้ดังนี้ค่ะ นั่ง นั่ง หนัง คำว่ายาว ผันได้ดังนี้ค่ะ ยาว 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 คำว่าเล่น ผันได้ดังนี้ค่ะ เลน เล่น เล้น คะ ผันได้ดังนี้ค่ะ
ค่ะ คะ ขา
คำว่ายาก ผันได้ดังนี้ค่ะ
ยาก ยาก ยาก
เมื่อเด็กๆรู้จักหลักการผันอักษรต่ำแล้ว เรามาสรุปความรู้พร้อมๆกันค่ะ การผันคำตามเสียงวรรณยุกต์ต้องใช้หลักการของไตรยางศ์และคำเป็นคำตายควบคู่กันค่ะ วันนี้มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆฝึกทำด้วยนะคะ ตัวอย่างแบบฝึกหัดจะอยู่ในลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ